นำพี่น้องนำ
โอ้ยหมกไงพี่น้องโอ้ย
พ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนะครับมื้อนี้ก็พบกับผมนะครับ พี่ยักษ์เขียวพากินคือเก่าแล้วครับ
สวัสดีครับผมเบสพาแดกครับ
กะนี่ครับ อย่าลืมนะครับ พี่น้องผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปนะครับ กะมื้อนี้ผมกับพาพี่น้องนะมากินนะ ต้มยำไก่ครับ สมๆเลย กะ
โอ้โห
ครับตำบักหุ่งครับตำบักหุ่งคือเก่าแหละครับ ขาดบ่ได้ครับของภาคอีสาน ไข่ต้มครับ
ห้องกลับได้ครับพี่ยักษ์เขียว
ของกลับบ่ครับกะหล่ำครับผักกะหล่ำเตี้ยนะครับ เนี่ย มะเขือครับมะเขือ แล้วก็ขาดบ่ได้คือบักถั่วนะครับ กรอบๆเลยครับ บ่เชื่อซิมึง
บรรยากาศบุรีไทยอยู่ไหนครับพี่ยักษ์เขียว
โอ้บรรยากาศมื้อนี้บ่ครับ ยามแลงครับยามค่ำๆนะครับพอดีกินข้าวแลงแซ่บครับ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าครับ อยู่สวยๆครับข้างหลังก็ เป็นเขานะครับ เขานาปัง
พี่ยักษ์เขียวสโลแกนนี่อย่างครับ
รูปบ่หล่อครับพ่อแม่บ่รวยครับ แถมซื้อหวยก็บ่ถูกนะครับพี่น้อง ครับบ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ครับ คือเก่าล่ะ ขาดบ่ได้ก็คือนี่ล่ะครับ ข้าวเหนียวร้อนๆครับ นึ่งใหม่ๆเลยเนี่ย ร้อนๆ โอ้หอม
พี่ยักษ์เขียวประเดิมกันเลยครับ
โอ้นำตาเฮานำตา
เอ้ยนี่นะครับคาถาอยากใส่ซ่อนซอมอยู่ข้างใต้นะครับพี่ยักษ์เขียว
ครับผม คำใหญ่ครับพี่น้องคำขอ ต้องหยังนะครับ ใหญ่พอบ่ครับ
สดน้ำแกงเผ็ดติดน้อยกันพี่น้อง บาย ตอนไก่ครับพี่น้องโอ้ยแดกได้ก็แดกครับแดกบ่ได้ก็บ่แดกครับพี่น้อง
แซ่บดีนะ นี่แซ่บดีนะกับบรรยากาศแบบนี้แซ่บแซ่บครับพี่น้อง
แม่นเลยครับ อยู่ห้องนาเลยพี่น้อง ช่วง6 โมงแรงก็เสร็จไปตะกินเขาโอ้ยบอกรถเลย
ลมก็ เย็นดีนะครับ ท้องฟ้าแจ่มใสดีนะ บ่เชื่อเบิ่งทรงผมผมโลด สีหยัง <laughs> บ่ต้องอิหยังนะครับ 5 นิ้ว 4 นิ้วก็กินเข้าไปโลด กินได้คือเก่า
โอ้ย แดกครับพี่น้อง ซดน้ำเข้าไปเลย
นำนำพี่น้องนำ
โอ้ย บักใหญ่พี่น้อง โอ้ย มื้อนี้นะครับ ปานครับ ติดธุระนะพี่น้อง บ่ว่างนะ ช่วงนี้กับมากินกับพี่ยักษ์เขียวนะพี่น้อง แม่นขาไปคัดบอลเพิ่มมั้ยพี่เขียว
นั่นครับ ก็ดีใจนำน้องมันครับ ติดครับ ลำดับที่ 2 เลย U16 อุดรธานี คำนี้ครับ ซดน้ำโก๊กๆ
โอ้ย
สมกับต้มยำอีหลี <laughs> สอดดีนะ คือว่ากันเลย เข้ากันดีเบิดทุกอย่าง มื้อนี้
นำนำครับ
คำใหญ่เลย ยัดเข้าไปเลยนะ
เอาก็ได้ครับพี่น้องครับ แดกครับ ไปพาแดกนะ ขอกดไลค์เลยพี่น้องคลิปเนี่ย
นั่นละ ยอด
เผ็ดเลยนะครับ
นี่ครับ ภาคอีสานเขาสิพากินแบบนี้นะ กินแบบนี้ครับพี่น้อง I love you ครับ I love you
I love you.
I love พี่น้องก็ได้นะ ที่เข้ามาเบิ่งนะครับ
เริ่มสิค่ำเลยพี่น้องเบิ่งได้เลย บอกกลับอัน ที่เพิ่นเบิ่งแหน่ครับเนี่ย จากลูกนะพี่ยักษ์เขียว โอ้ย
นี่บ่ครับ
แม่นครับ โอ้ย เบิ่งตอนไก่พี่น้องโอ้ย
เนี่ยนุ่มๆครับไก่นี่ก็ได้ โอ้ย เอา เป็นไงครับมื้อนี้ น้องเบ็ด
โอ้ยแซ่บขนาด พี่ยักษ์เขียวมื้อนี้ หางเผ็ดนะอยู่ในคอพี่น้อง เผ็ดกระไรจนสมัครพี่น้อง สมชื่ออยู่นะครับเมนูนี้เนี่ย
ต้มยำ
แม่นครับสมชื่อเลย
เดี๋ยวมื้อหน้าสิพากินก้อยโคโยตี้
ก้อยโคโยตี้พี่น้อง กุ้งสิบ่เต้นที่โด่งโด่งมันวะพี่ยักษ์เขียว
ย้านแต่บ่ได้เต้นล่ะครับมันสิอยู่ในท้องผมนี่ล่ะเบิด อ๋อพี่น้องเบิ่งหน่อยคำบักใหญ่เลย คารมผมอาจจะบ่ดีนะครับ หรืออาจจะเว้าบ่เก่งก็ได้ แต่ผมก็มีอิหยังอยากบอกพี่น้องไว้นะครับ ฟังไว้ตามผมก็ได้เวลาเฮ็ดหยังก็อย่าครับ ยิ้มไว้ไม่ทุกข์สนุกดีนะครับ
ยิ้มไปไปถูกเลยต้องสูบสารมาครับ
นะครับสูบซ่าครับ
หัวอยู่เบิดมือมาแล้ว
ผู้ใดบ่อยากทุกข์นะครับให้ไปสูบซ่าครับ
รีบหยอกนะครับพี่น้องนะกดกวนจากด้วยนะ
เริ่มค่ำแล้วเด้ครับเนี่ย ท้องฟ้าสีแดงโอ้งาม แต่มื้อนี้บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับถ่ายแต่ข้างหลังนะครับ ป่าเขาเขียวๆเขียวคือคนนี่แหละ เบิ่งครับเนี่ย เบิดหน่วยก็ได้ครับ สมชื่อพี่ยักษ์นี่แหละ ยักษ์เขียวอะ
โอ้ย
ผมขอใหญ่ๆน้องเบส อย่ายอมอย่ายอม
เอาด้วยครับตัวเบิ้งนะครับพี่ยักษ์เขียว
ไหนครับ เดี๋ยว จัดให้ครับ คำใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง
โอ้ย
ให้พี่น้องได้ดูนะครับ
มันก็เริ่มสีคำแล้วนะพี่น้องเอ้ย
ตามด้วยบทเสือครับ
เปิดลูกเลยพี่ยักษ์เขียว โอ้ย ว่าสดน้ำเลยป่ะครับ
ช่วงนี้เลิกงานมา <coughs> นี่นะครับ เตรียมของ เพื่อมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง โอ้สดบาดใดก็แซ่บคำนั้นนะ
สดแต่น้ำพี่น้อง ย่านได้สมัครอยู่
ถ้าอ้ายสมัครก็ตีหลังอ้ายได้ไหมล่ะ ทุบไปโลดต้องย้านเจ็บ
โอ้ย โอ้ยสิมอนคอคักแล้วพี่ยักษ์เขียว
โอ้สุดยอดน้องเบสเลย คิดอย่างหนึ่งอะ มื้อแลง นอนหลับฝันดีแล้วนี่
แม่นครับ
อิ่มแล้วเด้
คำบ่คำกับเบิ่งเอาเด้อพี่น้องนะ ช่วงแรกๆก็บ่มืดเลยพี่น้อง หลังๆมามืดแล้วเนี่ย เบิ่งเอานะครับ ประมาณ6 โมงกว่าแล้วพี่น้องตอนเนี้ยกินอยู่นะ มาเป็นคำสุดท้ายป่ะครับพี่ยักษ์เขียว
แม่นครับ
โอ้ยคำง่ายๆครับพี่น้อง โอ้
นี่ครับ
ย ผมยอมขนาดเลย <laughs> เจอแบบนี้ ยังบ่จบกับพี่น้องครับสงสัยแซ่บอยู่นะ ตำเองกินเองก็ลองเบิ่งแหล้วครับพี่น้อง
แซ่บครับ อ๋อพี่น้อง คำสุดท้าย
มาครับโอ้
คำยังไง
ย สุดๆ
นุ่งอ่ะมานุ่ง
ที่มาแล้วเหรอครับคำปานนี้แล้วเบิ่งเลยครับ พี่น้องโอ้ยคำมาสั่น โอ้ยยุงหลายพี่น้องโอ้ย ตอมที่นี่เยอะ
เอาเนาะ
แม่นครับ
ฟังเสียงพี่น้อง แซ่บเด้อเสียงแบบนี้ ครับมื้อนี้ก็ พอหอมปากหอมคอกับผมนะครับพี่ยักษ์เขียวพากินนะครับ เบิ่งนะครับ สุดยอดปะ สุดยอดจะกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ กดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนนะครับเพื่อเบิ่งคลิปต่อๆไปนะครับว่าผมจะเอาอิหยังมา ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับคลิปบ่ได้พลาดนะครับฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พ้อกันมื้ออื่นครับกับบรรยากาศยามแลงนี่แหละอีกคือเก่า เมื่ออาจจะเป็นอยู่ช่วง 2 ทุ่ม ก็ได้นะครับ ก็ สวัสดีครับ
นะครับ